สนับสนุนโดย บ้านฟ้าเปียโรมเนสโต อีกหนึ่งโครงการคุณภาพภายใต้แบรนด์ NC Group NC สร้างบ้านด้วยใจ สู่ชุมชน สังคมเปี่ยมสุข
โดยลำดับของการสืบสันตติวงศ์ในสมัยราชวงศ์ฮั่นนะคะเป็นไปโดยชอบคือโอรสของฮองเฮาจะต้องขึ้นครองราชสมบัติก็คือฮองจูเปียน นะแต่ว่าเนื่องจากว่าพระนางตังไทเฮาเป็นผู้ที่มีอำนาจต่อพระเจ้าเลนเต้ได้ทูลขอพระเจ้าเลนเต้ไว้ว่าขอให้ลูกของสนมเอกคืออองบีฮุยินมีนามว่าฮองจูเหียบขึ้นครอง ก็เกิดความขัดแย้งกันในราชสำนักแบ่งออกเป็นสองฝ่ายฝ่ายฮองเฮานั้นถือว่าพี่ชายกุมอำนาจทางทหารก็คือโฮจิน ทั้งสองฝ่ายนั้นแตกกันอย่างเข้ากันไม่ได้เพราะมีขันทีคนหนึ่งนะคะเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็มีนามว่าเกณฑ์หลง ซึ่งแยกออกจากขันทีทั้ง10อีกนะคะยังมีเกณฑ์หลงอีกด้วยที่คอยยุยงทั้งสองฝ่าย ซึ่งในขณะเดียวกันเนี่ยขันทีทั้ง10เนี่ยก็มองดูเหตุการณ์คือเอาทั้งสองฝ่ายค่ะชนะไหนก็เล่นด้วย คือเข้าทางฮองเฮาด้วยแล้วก็เข้าทางไทเฮาด้วยเพื่อให้ตนนั้นรอดดังนั้นขันทีทั้ง10นั้นก็ได้แต่ประจบสอพลอ แล้วก็กินสินบาทค่าสินบน ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยอาณาประชาราษฎร์ก็ได้รับความเดือดร้อนเกี่ยวกับเรื่องภาษีอยู่แล้ว ฝ่ายในก็วุ่นวายอีกเรียกว่าวุ่นวายทั้งนอกและทั้งใน โฮจินนั้นใจอ่อนตัดสินใจไม่เด็ดขาด นะก็ถึงแม้ว่าตนเองนั้นจะจัดการได้อย่างเรียบร้อยก็คือสามารถกำจัดไทเฮาออกไปได้แล้วก็แต่งตั้งฮองจูเปียนเป็นรัชทายาทอันชอบธรรม ซึ่งในขณะนั้นขันทีคนหนึ่งถูกประหารไปแล้วก็คือเกณฑ์หลงแต่ว่าขันทีทั้ง10นั้นถึงแม้ว่าโฮจินเนี่ยอยากจะประหารเพียงใดก็ตามด้วยคำแนะนำของขุนนางตงชินทั้งหลาย แต่เนื่องจาก ขันทีทั้ง10ประจบเข้าหาฮองเฮาแล้วก็ขอชีวิตตนเองไว้ ฮองเฮาก็มาขอชีวิตให้กับพี่ชายของตนบอกว่าขันทีทั้ง10นั้น ก็เรียกว่าไม่มีอำนาจอะไรทั้งสิ้นแต่ว่าการไม่ได้เป็นไปตามนั้นในที่สุดโฮจินก็ต้องสิ้นชีวิตลงด้วยน้ำมือหรือแผนการของขันทีทั้ง10ความวุ่นวายในราชสำนักก็เกิดขึ้น แต่ก่อนที่โฮจินจะ สิ้นชีวิตไปนั้นเนี่ยเขาได้เรียกนายทหารผู้หนึ่งมาช่วยแล้วค่ะ นายทหารผู้นั้นเป็นบุคคลที่มีความสำคัญอย่างยิ่งเป็นการเริ่มต้น ในเรื่องราวของขุนศึก ซึ่งนายทหารคนนี้เป็นต้นแบบของทรราช เป็นการเริ่มต้นของสามก๊กทีเดียวค่ะ คือทรราชคนแรก ตั๋งโต๊ะมีความป่าเถื่อน เป็นนายทหารชั้นเจ้าเมืองที่ครองหัวเมืองฝ่ายตะวันตก ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็คือมณฑลกานซู่นั่นเองนะคะ ซึ่งจะเกี่ยวพันกับคนนอกด่าน ดังนั้นความป่าเถื่อน โหดร้าย ทารุณนั้นมีอยู่เต็มที่ เรื่องคอร์รัปชันไม่ต้องพูดถึง ไปอยู่ไกลหัวเมืองอย่างนั้น ความเดือดร้อนของประชาชนแถบนั้น ยิ่งทวีคูณเพราะความโหดร้ายของตั๋งโต๊ะ ตั๋งโต๊ะเมื่อเข้ามาอยู่ในเมืองแล้ว ความย่ามใจความหยาบช้า และความมีฝีมือในการรบ ก็แสดงความเป็นทรราชให้เห็นอย่างชัดเจน ตั๋งโต๊ะสนับสนุนฮองจูเหียบ เพราะมีความเห็นว่าฮองจูเหียบนั้นมีความฉลาดเฉลียวกว่า ก็คือสนับสนุนทางฝ่ายที่เป็นปฏิปักษ์กันกับโฮจินและก็ขันทีทั้ง10 ดังนั้นตั๋งโต๊ะจึงเป็นผู้ที่ปราบขันทีทั้งหมดได้เป็นผลสำเร็จก็จริงนะคะ แต่ว่าการที่ยกเอาฮองจูเหียบขึ้นเป็นกษัตริย์นั้น ก็เป็นการคัดค้านขนบธรรมเนียมการสืบสันตติวงศ์โดยถูกต้อง ดังนั้นขุนนางตงจินทั้งหลาย หรือว่าผู้ที่มีแซ่เดียวกัน เป็นระดับเชื้อพระวงศ์ต่างก็ไม่เห็นด้วยก็ความเห็นก็แตกแยกออกไป เมื่อตั๋งโต๊ะได้เป็นใหญ่ก็อย่างที่เราทราบกันนะคะ ความเป็นทรราชนั้นชัดเจนมาก และทำให้แผ่นดินนั้นเดือดร้อนยิ่งไปกว่าเดิมอีกค่ะ